ภาคภูมิใจในการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยเสียงก้าวเสมอกับพี่น้องชาวไทยทุกคน
สมเด็จเจ้าฟ้าขอทรงพระเจริญ ใต้ลาฝ่าละออง โอกอง ใส่ซองสรรเสริญ ทรงพระราชดำเนินเผ่าไทย ราชธรรม ประชาชนชายแดน ขอทรงเป็นขวัญ นิ่ง เนื้อ ธรณีสิงหอน น้ำพระราช ฤทัย พระพร ขอเดชะทรงพระกรุณา
พี่เลี้ยงเรา เลี้ยงเดอร์บิทนะพี่
ใช่เลย
เดินแอบแอบหน่อยครับพี่เลี้ยง ภาพไม่สวย
ศึกษาปีที่ 1 ฝึกซ้อมด้วยความสามารถฝึกซ้อมด้วยความสมัครสมานสามัคคีของเด็กๆลูกหลานชาวประโคนชัยที่แท้จริงนั่นเองครับ
จ้ะเป็น
พี่เลี้ยงเราเลี้ยงเดอร์บิทนะปี
ใช่เลย
เดินแอบแอบหน่อยครับพี่เลี้ยง ภาพไม่สวย
ศึกษาปีที่ 1 ฝึกซ้อมด้วยความสามารถฝึกซ้อมด้วยความสมัครสมานสามัคคีของเด็กๆลูกหลานชาวประโคนชัยที่แท้จริงนั่นเองครับ
จ้ะเป็น
ของเราชาวฟ้าขาวนั้น สร้างชื่อสร้างเสียงให้แก่ชาวอำเภอประโคนชัยอย่างมากมายครับ โดยอาทิเช่นครับได้รับรางวัลชมเชยระดับประเทศครับ ในด้านการในการให้ด้วยการส่งเสริมนักเรียนครับ เข้าร่วมการแข่งขันเย็บร้อยค่อยจีประดิษฐ์ใบตองระดับชาตินะครับ ซึ่งโรงเรียนเราก็ได้รางวัลชมเชยหมู่บ้านที่ 4 ของประเทศไทยเลยนะครับ
โอ้โห สุดยอด นี่คือผลงานเด่นจริงๆ
Made the enormous scale of candle and offer this up to facilitate Buddhist monks for using throughout the season. Some believe that through this philanthropy, they will be sharper, brighter, and smarter, the same as candlelight characteristic. This tradition passed on the generation to generation up until now. Prakhon Chai is a home for excellent number of artisans.
ใช้สัญญาณเอานะครับ
ขบวนที่เราจะสาธยายให้พี่น้องหมู่
ก็
5หมู่ 13 แล้วก็หมู่
และหมู่ที่ 4
ประวัติซ้ำไปนะครับ
นั่งนะครับเด็กหญิงณัฐธัญพรนะครับ
สวยงามมากทีเดียวนะครับ
ครับผม
เด็กนักเรียน
จากโรงเรียนอนุบาลกัลยาประสิทธิ์นะครับ
กัลยาณประสิทธิ์ขบวนไปร่วมขบวนพิธีเปิดนะครับ งานแห่เทียนเข้าพรรษา
หน้าเทศบาล
อย่าลืมนะครับ เราน่าภูมิใจที่สุดนะเท่าที่เห็นนะครับ
ครับผม
แต่เราจะ
ครับผม
นะมีเพียงไม่กี่วัดแต่สร้างตำนานได้ว่าเทียนเข้าพรรษา แล้วก็ทุกโรงเรียนทุกวัด ถึงแม้จะมีโรงเรียนน้อยวัดน้อยเราก็สร้างชื่อนั้นก็มีต้นเทียนลำเดียวเกะธรรมดา
ครับผม ครับ
นะไม่มีการประกวดประขันกัน แต่เดี๋ยวนี้ครับ
นามะอัตชิ
ครับ
ครับ บูชานะครับ
นะครับพี่น้องครับเกิดเป็นพระภิกษุ รูปแรก
ครับ
ใน
ส่องแม่นี่คอยแลมองเถิดพระเกียรติให้แม่สูงเสียดฟ้า
โคนชัยนะครับ พี่น้องครับชาวประโคนชัยที่น่ารักเราปลาบปลื้มใจมากที่ขบวนแห่เทียนเข้าพรรษาของจังหวัดมันไปทีละคนทีละคนมันเหลือที่นี่แหละ ครับ นั่นแล้วก็ที่ขบวนที่ 4 แห่งนี้นะครับเป็นขบวนแห่เทียนเข้าการจะลงประชามติได้ใช้สิทธิของประชาชนเต็มขั้นครับ
อย่าลืมอย่าพลาดนะครับ ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับ วันนี้
ท่านจะรักหรือไม่รักแล้วแต่ท่าน
ป๋าเหลิมครับป๋าเหลิมมาเลยครับ
อันนี้เรา มาบอก
ใจเพียงเขียนอ่านให้ดี ค่านิยมดีๆต้องมีในหัวใจ ถ้าเรารักเมืองไทยจดจำไว้ให้ดี เรารักเมืองไทยจดจำไว้ให้ดี ต้องเอาดีให้ได้เกิดเป็นไทยทั้งที่ต้องคิดดีต้องทำดีต้องทำได้ ต้องทำดีต้องทำได้ รักษาวัฒนธรรม แยกขยะแล้วมันไม่ดียังไง ใช่ไหมทำไมเราควรใส่ใจแยกขยะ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  ขยะทิ้งแล้วไปไหนทิ้งทิ้งกันไปเคยรู้
อีกครั้งนะครับ เราหลุดพ้นจากการแข่งขัน ทุก ประการไม่ว่าจะมุ่งเอาผลกำไร เราตัดสิ้นกิเลสตัดสิ้นความอยากใดๆทั้งปวง นะครับเพราะฉะนั้น เรา ตามคำ
มาเที่ยวมาดูมาชมประเพณีแห่เทียนพรรษาของประโคนชัยของเราแล้วมาชัยอย่างแน่นอนนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของขบวนแห่ของทั้ง6วัดทำไมสวยงามอลังการขนาดนี้ทั้งที่เราก็ไม่ใช่อำเภอใหญ่แต่เราอยู่ในระดับแนวหน้าของประเทศประโคนชัยของเราโดยเฉพาะประเพณีแห่เทียนนั้นให้อยู่คู่ชาวประโคนชัยของเราตราบนานแสนนานนะครับขอบคุณพี่น้องชาวประโคนชัยมากมายหลายท่านทีเดียววันนี้บรรยากาศโดยทั่วไปร้อนอบอ้าวเหลือเกินนะครับ จะช่วยคลายร้อนให้พี่น้องกลับไปหายจากเหน็ดเหนื่อยดูและประทับใจดูแล้วมีความสุขนี่คือสิ่งที่เราเรียกว่าเป็นกำไรของชีวิตกันนะครับขบวนเทียนพรรษาที่กำลังผ่านสายตาของพี่น้องชาวประโคนชัยอยู่ในตอนนี้คือเทียนพรรษามาชมมาดูมาแล้วมาเที่ยวงานประเพณี แห่เทียนพรรษาประโคนชัยแล้วท่านมีรอยยิ้มของเทียนพรรษาปีนี้ร่วมขบวนแห่ของชุมชนวัดแจ้งของเราจะมาสร้างความสุขนะครับความสบายใจให้กับพี่น้องได้หัวเราะกันอย่างสวยงามการรำความพร้อมเพรียงของนักเรียนจากโรงเรียนวัดแจ้งเสียนครุราชบำรุงนะครับซึ่งเป็นโรงเรียนและบนลิงก็จะมีเทพีนั่งอยู่บนสัตว์ประจำปีด้วยก็คือนางสาวอินทิรานิเวศสวรรค์นะครับปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยวัดแจ้งของเรานะครับก่อนที่จะ ตรงปีนะครับวัดแจ้งประเดิมจากคนร้อยคนถามว่าคุณคิดว่าผม สัตว์ประจำปี แล้วก็สัตว์สงกรานต์ปีนี้ของชุมชนวัดแจ้งของเรานะครับนอกจากนี้ก็จะมีการแสดงอีกมากมาย ขบวนเทียนพรรษาที่กำลังผ่านสายตาของพี่น้องชาวประโคนชัย อยู่ในตอนนี้ก็เป็นขบวนนะครับแห่เทียนพรรษาของชุมชนวัดแจ้งหมู่ที่ 1ประโคนชัยของเรานะครับปี เรื่องราวขบวนเทียนพรรษาปีนี้ประจำปี 2500 นี้ขององค์ประกอบเทียนพรรษาของชุมชนวัดแจ้งของเราสื่อความหมายว่าอย่างไรขอนำเรียนพี่น้องชาวประโคนชัยทุกท่านนะครับที่กำลังนะครับเรียกว่ารอดูรอชมนะครับเทียนพรรษาปีนี้ของวัดแจ้งกำลังผ่านสายตาของพี่น้องว่าคำว่าปกป้องนะครับซึ่งเป็นเรื่องราวของเทียนพรรษางามของประโคนชัยของเรานะครับที่จะต้องร่วมด้วยช่วยกันสืบสานให้อยู่ยาวนานนะครับอยู่คู่ประโคนชัยอย่างยาวนานสืบไปนะครับผมนำเรียนท่านทั้งหลายว่าเราใน
โอ้ยนอนาง โอ้ยนอนางฟังเด้อไทยแม่สีนักปราชญ์และผู้สลาดผู้แต่เขาฟังเรื่องเรา
ต่างๆของมนุษย์โดยธรรมชาติ มนุษย์จำต้องที่ยอมต่อสู้เพื่อปกป้องตัวเองให้หลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง
ยาพึ่งฟั งพึ่งฟังยา พึ่งฟังกับเต้าเมื่อนวลมาฟังก่อนฟังเด่นที่เหตุที่ผลนะจ๊ะ
แต่การต่อสู้เพื่อปกป้องงานศิลปะประเพณีวัฒน
ฟองสนั่นคุกเตรโอ้หลายอย่างนะครับผมที่เดินงาน จังหวัดนี้นะครับขอบคุณจากของทาง ขอบคุณจากกองที่จัดเตรคนนี้ นะครับที่บาทนะครับ 5 บาท 10 บาทนะครับ ลองดูนะครับดู ตังค์ด้วยนะครับ รับหนึ่งด้วยครับเราดีใจนะครับเราดีใจไว้นะครับดูจะมีงานนี้ก็มาเดินดูแม่ช่วยผมด้วยผมงานมาสลังนักเป็นเลยผมจะลงกับเพื่อตามคนทาง
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับร้อนขนาดไหนก็สู้ครับ
ค่ะเราให้ความสำคัญด้วยกัน
หลายขบวนทีเดียวนะครับ ผ่านไปแล้ว
ค่ะ ผ่านไปแล้วสี่ขบวนแล้วค่ะ
สี่ ขบวนแล้วนะครับผม
ค่ะ สี่ขบวน ท่านเลยนะคะพร้อมใจกันแต่งกายสวยงามมากนะคะปีนี้
สวยงามมากครับท่องกัน
ร้อนขนาดไหนก็ร่วมเดินขบวนนะคะ ชะมดเห็นจะมีอยู่เป็นสองค่ะอีกแบบหนึ่ง
จะเป็นแบบเสื้อแขนกระบอกแล้วก็
ไม่ได้แค่ สื่อถึงเรื่องของการฟ้อนรำอย่างเดียวนะคะแต่บ่งบอกถึง เป็น แม่มด
อ่า
ชาวบ้านเราจะรู้จักกันดีนะคะซึ่งเป็นใช้คำว่ารำแม่มดหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าการเดินบรรจูนะคะจะเป็น
อ่า
พิธีการเดียวกันเป็นรูปแบบลักษณะคล้ายๆกันค่ะ เขาถือว่าเป็นมรดกทางภูมิปัญญานะคะมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของคนในท้องถิ่นเลยนะคะ
ใช่ครับผมน้องของเราคุ้นเคยดีนะครับ บางคนก็อาจจะดูบอกว่างมงายหรือเปล่านะครับเป็นก็เป็นกุศโลบายนะครับเป็นความเชื่อ
ขอน้อม อนุ ศิลทำกลอนอ่อนหวานสุนทรพจน์ เป็นกลอนสดสดนำศิล ฝากท่าน ผู้ชมทุกท่าน ที่ตามส่งสงสาร
ก็มีทอลอ แขนเอาซ้อนไม่เบา ยังไงก็ไม่รักเรา ขอระวังแค่น้อง